อ่ะพี่น้องถึงเวลาทำงานแล้ว โอ้หลังจากจุดไฟแล้วบ่ติดพี่น้องนี่ได้มาทำการ รื้อเปิดเตาแล้วก็ เรียงฟืนจัดการทางในใหม่เพราะว่า หมดที่แล้วว่าจุดมันบ่ติดต้องใช้ฟืนจะชื้นเกินไปแล้วก็ตัวเชื้อเพลิงข้างในอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะพี่น้องเนาะ เลยบ่ติดเลยครับพี่น้องคุ้มอยู่สองมือกับบ่ติดบ่ติดเตาให้เลยพอแตลาไฟในก็มิดก็หมอดลงควัน เพิ่นก็หายไปเดี๋ยวทำการรื้อ รื้อดินที่ปิดอยู่ก่อนเปิด เลี่ยงไฟเลี่ยงเลี่ยงฟืนไหมครับพี่น้องครับ ไปครับ เป็นแผ่นพลูเพลดีแท้
เอาใหม่ง่ายบ่
ที่บ่ได้เฮ็ดน้ำเฮ็ดผมไม่ก็สิ เอาดินผสมอีกแล้วเนาะ คานแท้เนาะ โอ้ย่างหนาเลยวะพุ่นน่ะ
ได้ถือขวานมานำอยู่บ่
เมื่อคนก็จะฝากทางเลย เห็นบ่
เห็นแล้ว
ได้เวลาเล่นโคลนอีกแล้ว เป็นตะติดกับบอติดให้
แหม่ไป มันก็ยังบ่ติดแฮงอยู่ แค่นี้ก็ได้วะเนาะ
กรอบก็น้ำมันนั่น ตั้งสีแล้วอันไหน อันน้อยก็ได้
ปิดหูคือบ่
มันก็ดินแห้งบ่แห้งย้อน ขนาดดินยังไม่แห้งจุดย้อนเลย แค่ล้นๆ เดี๋ยว เอาตะแกรงเล็กออกแล้วกัน เคลียร์พื้นที่ข้างในก่อนพี่น้อง นั่นพี่น้อง มันไม่ติดไฟมันไหม้แค่หน้าเตาหน่อยเดียวเอง แต่ว่าถ้าเราจุดรอบนี้อาจจะติดนะ เพราะว่าเราเราบ่ได้ทดลองจุดตั้งแต่มื้อนั้น มันไหม้เฉพาะตรงตรงหน้าปากบ่องไฟเข้านี่น้อยเดียว แล้วไฟมันก็ดับไป น่าจะเกิดจากความชื้นภายในเตาสูงพี่น้องฟืนมันบ่เปียกก็บ่แห้ง <laughs> โอเคเดี๋ยวจัดแจงเรียงฟืนใส่ปากเตาแล้วก็ จุดไม้ครับผม รอบนี้จะเอาให้ติด เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวสังกะสีปิด สังกะสีปิดแล้วก็ดินใส่เหมือนเดิมแล้วค่อยจุดไฟพี่น้องครับ ไปโยก
ล่าโคล่ามามามา ไม่อยากขึ้นได้ยายสั้นพ่อตา เจ้าเป็นจิ๊บกับม้าบัดนี้ เจ้าเป็นจิ๊บ ฝนบ่เดี๋ยวนี้
ตามากกับฝนเลยตา
เอา
ฝนรินฝนริน
เอาสูบกับฝนลิ้นบัดนี้ก็สิฝนลิ้นอีกบอกเขาอ่ะ
มันเป็นจั่งใดล่ะเป็นก้อนดีบ่เนี่ย
มันเป็นอยู่แต่ว่ามันแหงบ่ติดผมจุดรอบบ่หันบ่ติดเลย
เอาใส่เบิ่งก่อนนะ อุ้ยดินใส่บักหน้าดิเนาะ
<laughs>
เอาดินใส่อีก
พร้อม
อะไรคือพร้อม
พร้อมตะดังแล้วตอนนี้
<coughs> พร้อมเป็นคนดังเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถมดินก่อน สักครู่ก่อน สักหน่อยก่อน มันจะควรพูด จังได้จังว่าบ่ติดเฮ็ดสุดเต่าก็คือติดอยู่
เอาต้นนึงอยู่นี่อันเป็นๆอยู่นี่ก็ฟันไปอีกแล้วที
หืม
ต้นนึงอยู่นี่
ส่วนหนึ่งแห้ง
เออ
เป็นเป็น แกน
แก่นๆนะ ต้นนั้นเขียวแล้ว นี้โอ้บักนี้ บัก โอ้ย
อ่ะเรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นพิธีจุด
เราจะกลับมาเป็นคนดังอีกครั้ง
จุดเพลิง <laughs> จุดไฟ ฟอจุดเถาะยุ่งจองขละ
เดี๋ยว เสียนใช่ก่อนไหม
ฟืนอยู่ไหนฟืนใส่
ฟื้นอยู่คุณ ฟันไว้ละ อย่าหนีดูปลุก
ดอนนี่จังเลยใส่ ดอนนี่ไงดีครับ ฟันดอนนี่ไงนี่กันเด้อ
บึมบึม เอายากันยุงเบิดบ่เดี๋ยวนี้
เสียงลมหรือเสียงฝนนั่ง
จัก
พูดกับมา
เดี๋ยวเบิ่งตัว โอ้แม่มึงนั่น ว่าแล้วตัว มึงกำลังก้มอยู่อะ แม่มึงเลยบ่ เดี๋ยวเป็นเสียงวือๆนะ
ปากพูดกับมา น่าจะเป็นเสียงฝน เขียวขาเขียวขาฝนถึงมาก่อน ฝนทางพูดกันมาก่อน
เอาเส้นผ่านอยู่บ่ มันจะได้จุดจุดจุดเต่าย้ำใด <laughs> จุดจุด
ลมๆสิลาติดไฟเนี่ย ไฟติดไว้ว่าแต่ว่าติดติดต่อว่าบ่รู้ <laughs> เอายัง พักชีวิตป่ะเอา อะไรพี่น้อง คลิปนี้พ่อแค่นี้ก่อนครับผมทำการจุดไฟแล้วเส้นเป็นแล้วก็เดี๋ยวจังมาติดตามกันคลิปต่อไปว่ามันจะติดบ่เนาะตอนนี้นะน่าจะติดแหละว่าฟืนแห้งแล้วเนาะพี่น้อง ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาพัดที่